โรงเรียนBANTUMRUวิงประชาสงเคราะห์ได้ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีความหลากหลาย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนก้าวทันโลกแห่งอนาคต มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 6 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 การปรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาทางเทคโนโลยี โรงเรียนได้ปรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อบรรจุรายวิชา coding ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1-6 และหลักสูตรวิชาเพิ่มเติม วิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1-3 ด้านที่ 2 การส่งเสริมครูผู้สอนให้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน ในด้านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง มีการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการสอนแบบ Active Learning ให้กับครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยร่วมกับมหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบุรี มาให้ความรู้ในด้านการสร้างสื่อการสอนที่ทันสมัย อีกทั้งครูผู้สอนยังต้องมีแหล่งเรียนรู้เว็บไซต์ห้องเรียนอารมณ์ดี ที่จะต้องมีบทเรียน สื่อ วิดีโอ และแบบทดสอบต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและทบทวนบทเรียน ด้านที่ 3 การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีหลักสูตร coding และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI และหุ่นยนต์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดตั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการ coding และอุปกรณ์หุ่นยนต์ที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการทำโครงการที่บูรณาการความรู้ด้าน AI และหุ่นยนต์ ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี การเขียนโปรแกรมสำหรับหุ่นยนต์อัตโนมัติสมองกล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการแข่งขันหุ่นยนต์ PKK Robot Game ด้านที่ 4 ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความสนใจและความถนัด โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเรียนตามศักยภาพของรายบุคคล โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน พัฒนาระบบวัดแววความสามารถของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถผ่านการแข่งขันในเวทีต่างๆ ทั้งระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ด้านที่ 5 การส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณลักษณะด้านสิ่งแวดล้อม และจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยการนำเทคโนโลยี AI ให้นักเรียนได้สร้างสื่อวิดีโอ เผยแพร่นำเสนอความภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ด้านที่ 6 ส่งเสริมพัฒนาต่อยอดแนวทางปฏิบัติที่ดี ในด้านการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการจัดอบรม สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ได้แก่องค์กรเอกชนภายใต้มูลนิธิ สานอนาคต การศึกษา Connect ED